ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตและก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดกันประจําวันที่23ตุลาคมซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีการปะทะคารมเดือดนะครับที่เขมรโวยเองฝ่ายเดียวกับบริเวณช่องอานมาพื้นที่กองนับพากที่2ครับรวมไปถึงตอนนี้รังแตกครับไทยรุกหนักบีบจนตรอกถึงกับยอมรับข้อเสนอ4ข้อของไทยเราในการประชุม GBC แต่ว่าล่าสุดฮุนเซนครับสั่งลูกฮุนมาเน็ตทิ้งระเบิดใส่ไทยทันทีนะหลังจาก ประชุมกันไม่ถึงวันก็มีการถแถลงบิดเบือนออกมาแล้วแบบนี้ไม่รู้ว่าจะเชื่อใจได้มากแค่ไหนนะครับเพราะคำเมนตีมืนเหลือเกินปากบอกว่ายอมครับแต่แนวแดนนั้นก็ยัง ก่อกวนยั่วยุเราอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อนเลยนะครับมาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดการก่อดเกี่ยวกับแนวชายแดงของไทยเราซึ่งผมเองก็จะไล่เรียงตั้งแต่พื้นที่ของนหน้าภาคที่1ครับไปจนถึงพื้นที่ของหน้าภาคที่2และก็มาพูดถึงรายละเอียดการประชุมในวันนี้กับการบรรลุข้อตกลง GBC ที่เราทําขึ้นกับขมรมาเริ่มจากกองน้าภาคที่1กันก่อนนะครับบริเวณบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็มีอัปเดตสรุปสถานการณ์ออกมาแล้วนะครับก็เรียกว่าขเขม,นนมิ บ้านจกเจอเลยก็บ้านเปลือจันติดกับหนองจันหนองยาแก้วซึ่งสู่ปฏิบัติการกองทัพพื้ที่หนึ่งครับก็ได้ออกมาเปิดเผยบ้าความมั่นคงแนวชายแดนจังหวัดศัก์แก้วเองนะครับก็พบว่าฝ่ายกัมพูชานั้นในบริเวณบ้านจกเจอเลยก็บ้านเปลือจันยังคงมีการตึงกําลังและก็จัดกําลังเฝ้าระวังสับเปลี่ยนเวียนยามอย่างต่อเนื่องตลอด24ชั่วโมงเลยเพื่อจะเฝ้าติดตามสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของฝ่ายไทยอย่างใกล้ชิดและก็ยังพบการเคลื่อนไหวของฝ่ายกัมพูชาและก็กลุ่มมวลชนบริเวณแนวชายแดนสถานการณ์ทั่ว ล้วก็ยังพบอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยประมาณ25-30คนปักหลักทำกิจกรรมอยู่บริเวณพื้นที่ด้วย แล้วสาหรับปฏิบัติการภารกิจสําคัญของไทยเราครับก็มีการจัดกําลังป้องกันในพื้นที่ตอนในนะมีการเสริมแนวรวดหนามชั้นในด้วยสาหรับภารกิจเก็บกู้ทุระเบิดเพื่อสร้างความปลอดภัยในบริเวณบ้านหนองจานเองบ้นานหนองแก้วเนี่ยเราก็ทาเสร็จสับไป100%แล้วนะครับกับการเก็บกู้ทุกระเบิดแต่บ้านหนองจานนั้นก็ยังคงอยู่ในช่วงสํารวจซึ่งเราเองก็เตรียมพร้อมทุกอย่างเต็มความสามารถนะครับกับการดูแลและก็ปฏิบัติตามแผนเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดส่วนอีกภารกิจหนึ ก็คือการจัดสร้างบังเกอร์และก็หลุมหลบภัยให้กับประชาชนในพื้นทีน่แนวชายแดนไทยกัมพูชาโดยเฉพาะบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนั้นตอนนี้ครับทางฝั่งกองทับภาคที่1ก็ได้เริ่มดําเนินการสร้างหลุมหลบภัยเพิ่มเติมครับจำนวน3จุดและก็เริ่มดาเนินการสร้างบังเกอร์จํานวน10จุดซึ่งตอนนี้ครับก็ดําเนินการก่อสร้างไปแล้วโดยจะสร้างบังเกอร์ทั้งหมดนั้น62จุดด้วยกันนี่ก็เป็นอัพเดตเรื่องราวเกี่ยวกับแนวชายแดนบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับขามีนก็ยังถือว่าเงียบอยู่เพราะปกาารระะชุมมม GC จววไไ่ด้ เดี๋ยวจะคุยกันไปได้มากกว่านี้แต่ก็ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่เราต้องมาอัปเดตกันก็เป็นพื้นที่กองทัพภาคที่2ครับดูเหมือนจะเงียบซึ่งก็ถูกยั่วยุจากขมิญดางต่อเนื่องเช่นเดียวกันครับโดยในวันนี้เองนั้นแม่ทัพภาคที่2ครับก็มีการตรวจความพร้อมลบของฐานไทยเราในพื้นที่จังหวัดส,สุรินทร์และก็เน้นย้าซ้อมแผนปฏิบัติการให้เกิดความพร้อมมากที่สุดโดยก็ยังมีการประเมินความพร้อมของกําลังลบด้วยนะครับในเรื่องของแผนการปฏิบัติงานระบบการลาดตระเวนเฝ้าตรวจในพื้นที่และกกก็สาาาาาานนรรดด้้ข่ว การส่งบำรุงและการติดต่อสื่อสารรวมถึงตรวจสภาพพื้นที่และก็ภูมิประเทศที่มีผลต่อการปฏิบัติการของหน่วยด้วยอันนี้เป็นแม่ทับปะที่2คนใหม่นะครับเข้าไปดีเองเลยกับบริเวณแนวชายแดนจังหวัดสุรินทร์แต่ล่าสุดครับในบฏิทินแมททัปที่2นั้นก็มีรายงานออกมาว่าเขมรครับออกมาเดือดใส่ไทยเราอีกแล้วกับบริเวณช่องอานม้าที่ล่าสุดฐานได้เราครับก็มีการรุกคืบเข้าไปกั้นแนวชาแดนสีดํา ื่ที่จะป้องกันด่านขมนสอดแนมสอดรู้สอดเห็นนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีรังภาพด้วยก็คลิปออกมาครับที่ด่านขมนนั้นเป็นคนถ่ายเอาไว้ แล้วมีการโวยวายแบบเดือดด้วยนะครับว่าทําไม่ได้ห้ามทําเด็ดขาดเพราะฝั่งขเมนไม่ทำอะไรแต่ว่าไทยเราเนี่ยมีการขึงสแลนดําขนาดเราแค่ขึงสแลนดําเมนก็ยังกลัวแล้วมีการเสียงดังโวยวายเลยครับบอกว่าทําแบบนี้ไม่ถูกแต่ด่านให้เราก็ยังทาอย่างต่อเนื่องนะครับคลิปเกิดขึ้นเนี่ยในวันที่23ิตุลาคมก็คือวันนี้เองเวลา14บนาฬิกา35นาทีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมครับแต่ขเมนก็ไม่ได้สนใจใยดีไม่รู้ว่าข้อมูลเนี่ยส่งถึงกันหรือเปล่า รู้สึกว่าพื้นที่ตอนในหลายพื้นที่ตอนนี้หน่วยเขมเมนเนี่ยจะทิ้งร้างกันไปเยอะเหลือเกินนี่ก็เป็นเรื่องอัปเดตเกี่ยวกับพื้นที่แนวชายแดนนะครับทั้งกองรปาาที่1่เอยหรือว่ากองรปาาที่2เอยความดูเดือดยังมีความตึงเครียดยังมีถึงแม้ว่าจะมีการประชุมกันแล้วก็ตามโดยผมเองก็จะมาสรุปสาระสําคัญของการประชุม GBC ในวันนี้นะครับที่จบไปแบบบาดเเชื่อว่าคุณผู้ชมเองก็น่าจะรับทราบกันดีเดี๋ยวเราจะมาเล่าแบบละเอียดเล่าแบบเข้าใจง,าง่ายกันมากยิ่งขึ้นกับการประชุม GBC ระหว่างไทยกับก ไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง49ประหยัดมากกว่า70%ซครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ NF s t r e a m i n g ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวโดยมาเริ่มกันแบบนี้ก่อนครับสำหรับภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วกับการประชุม GBC ในปี2 5 6 8ครั้งแรกเนี่ยไม่ได้ผลนะครับคือได้ผลแหละคเมยก็มีการตอบรับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ทําตามก็เลยมีการปรับประชุมกันอีกครั้งหน,นึ่ง การแถลงของกลาโหมไทยเรานะครับก็บอกว่ามีความพืบหน้าในเชิงปฏิบัติอย่างมีนัยสําคัญนะก็มีการเห็นชอบร่วมกันนะครับหรือว่าแอคชั่นแพลนเนี่ยครอบคลุม4ประเด็นหลักที่ได้เสนอได้แก่การถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแยง้งเก็บกู้ทุนระเบิดปราบปรามสกแกมเมอร์และก็จัดระเบียบชายแดนหมู่บ้านจังหวัดส,สัตแก้วซึ่งเรื่องแรกครับที่ขมินเห็นชอบด้วยเนี่ยก็เป็นเรื่องของการถอนอาวุธหนักจากพื้นที่ขัดแย้งโดยทั้งไทยเราและก็ขมินครับจะมีการลงนามใน TOR ของคณะผู้สังเกตการอาเซีียนนหหรรือวว่าาา AOT แล้กกก็จะมํด กรอบเวลาและก็เป้าหมายในการถอดอาวุธแบบครบถ้วน นะครับร่วมดึงเห็นชอบแผนปฏิบัติการร่วมโดยก็จะมอบให้แม่รัฐบาลที่2ของไทยเราครับกับฝั่งของกัมพูชาเนี่ยดำเนินการแล้วสิ่งที่สําคัญที่สุดครับก็คือจะมีการเน้นสร้างความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ชายแดนนะโดยเฉพาะการถอนอาวุธหนักอย่างจรวดเบียมออกจากพื้นที่ที่มีอนุภาพรุนแรงอันนี้เนี่ยเป็นเงื่อนไขข้อตกลงที่เราลงนามกับขเขมรไปสรุปว่าขเขมรเองก็ยอมถอนอาวุธหนักอย่างเบียมยี่สิบเอ็ดออกนะครับแต่ก็ต้องดูกันว่าจะถอนออกในวันไหนกันแน่ส่วนอีกข้อหนึ่งครับก็เป็น ระเบิดสังหารบุคคลซึ่งข้อนี้ครับก็เป็นทั้งสองฝ่ายนะที่มีการเห็นชอบโดยหลังจากการประชุมนั้นชุดประสานงานเนี่ยจะเริ่มปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีนะครับจุดประสงค์หลักก็คือสร้างความปลอดภัยให้ประชาชนและก็ทหารแนวหน้าโดยไม่ผูก กับปัญหาแนวเขตแดนคือไม่ว่าจะเป็นฝั่งคาเมรฝั่งไทยเราเนี่ยก็จะมีการเก็บกู้ร่วมกันซึ่งก็าจะใช้พื้นที่นําร่องก็คือจังหวัดสระแก้วนะจะเริ่มดําเนินการตั้งแต่วันที่25ตุลาคมนี้ที่ผ่านมานั้นหน่วยเก็บกู้ทุนระเบิดของไทยเราครับก็ไม่สามารถเก็บกู้ได้อย่างเต็มที่เนื่องจากถูกขัดขวางบ่อยครั้งมากๆนะครับเมื่อเราเข้าไปพับใกล้บริชายแดนคาเมรก็จะมีการรวมตัวกันขึ้นมาแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฝ่ายกัมพูชานั้นยอมที่จะพูดคุุยยยในนนเเเเเรรรรื่่่่่ออออองงาละะีีีีดดกกกกกกววัับบบ็ู้้ททิสขขข3ปป ซึ่งเรื่องนี้ก็มีการจัดทําแผนปฏิบัติการร่วมกันสําเร็จแล้วนะครับจะมีการตั้งกองกาลังเฉพาะกิจภายในสสัปดาห์เพื่อกวาดล้างเครือข่ายสกแกมเมอร์และก็มีระบบแลกเปลี่ยนข้อมูลพยานหลักฐานผู้ต้องหารวมถึงมาตรการคุ้มครองพยานระหว่างกันและข้อสุดท้ายข้อที่4ครับก็คือไทยกับกัมพูชานั้นตกลงที่จะส่งเจ้าหน้าที่สํารวจแนวว่างสิทธิจารักเกตย2 4สี่สิบสองสี่สิบเจ็ดโดยครอบครัวบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้ว นะครับรวมไปถึงจะมีการวางหมุดชั่วคราวร่วมกันเพื่อยืนยันขอบเขตสำรวจและก็ไม่กระทบสิทธิ์ของไทยตามกฎหมายระหว่างประเทศและไทยเราเองก็เตรียมสร้างรั้วในบริเวณแนวชายแดนที่ชัดเจนแล้วนะครับเพื่อความปลอดภยัยและก็ป้องกันการลักลอบข้ามแดนผิดกฎหมายสรุปเลยก็คือครับการประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าเชิงรูปธรรมครั้งใหญ่ที่สุดนะของเวที gbc ในรอบหลายปีก่อนหน้านี้ประชุมกันทีไรเนี่ยไม่มีความคืบหน้านะครับแต่ว่ารอบนี้ไทยของเราก็ได้ผลักดันได้ทุกประเด็นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอนปฏิบัติจริงสักที นี่ก็เป็นคําแถลงจากไทยเรานะครับย้ําอีกครั้งว่าจากฝั่งไทยเรานะแต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับมันฮือฮามากแล้วก็เป็นการบิดเบือนยังไม่ทันข้ามวันนะครับคือพอประชุมพอลงนามเสร็จปั๊บยังไม่ถึง3ชั่วโมงด้วยซ้ำล่าสุดครับฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการออกมาแถลงแล้วก็บิดเบือนถ้อยคําการแถลงประชุมด้วยโดยเฉพาะเรื่องของการใช้แผนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้ว เดี๋ยวผมจะไล่เรียงอีกครั้งหนึ่งนะครับสิ่งที่ไทยเราประกาศอย่างเป็นทางการเนี่ยก็คือไทยกัมพูชาเห็นชอบร่วมกันเพียงในระดับสำรวจแนวอ้างสิทธิ์เท่านั้นก็จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ครับสำรวจร่วมกันในดักเคแดน42-47ตีไปก็เป็นบ้านหนองจนันบ้านหนองยาแก้วนะครับจะมีการวางหมุดชั่วคราว เพื่อจะยืนยันแนวสำรวจโดยไม่ผูกพันสิทธิเขตแดนและก็ไม่มีการระบุในรายงานการประชุมนะครับว่าเราจะใช้แผนที่1ต่อ2แสนแต่สิ่งที่ฮุนมาเนตแถลงออกมากล่าวหลังจากประชุมเสร็จลงนามเสร็จนั้นก็บอกว่ายืนยันจะไม่ยกดินแดนของกัมพูชาให้ไทยและก็ไม่แลกกับการหยุดยิงอันนี้เป็นข้อแรกนะครับอีกข้อนึงนะครับเขาบอกว่ากล่าวโทษไทยว่าไทยใช้ลวดหนา แล้วก็ยางรถยนต์เนี่ยล้อมพื้นที่บ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองยาแก้วทําให้ชาวบ้านของเขมรน,นั้นเดือดร้อนรวมถึงอีกข้อหนึ่งนะครับเขาบอกว่าทั้งสองฝ่ายทั้งไทยแล้วก็ขเขมรน,นั้นตกลงจะใช้แผนที่มาตาส่วน1ต่อ200แสนเพื่อกําหนดเขตแดนชั่วคราวแต่ว่าไทยเรานั้นไม่ได้มีการถาแถลงออกมาแบบนี้นะครับรเราบอกว่า,ถาแถลงโดยไม่มีการผูกพันเรื่องสิทธิทเขตแดนก็คือไม่ได้สนเลยว่าจะเป็นแผนที่ไหนแต่ว่าเป็นการสํารวจร่วมกันกอดอ่ะอันนี้ฮุนมาเน็ตก็บิดเบือนมาเรื่องหนึ่งแล้วนะครับคือหลายเรื่องมากแล้วจุดขัดแยย้งสําาคคัญเ่ก็ือฝท บอกว่าเราไม่ได้กล่าวถึงมาตา1ต่อ2แสนเลยแต่ฮุนมานเน็ตยืนยันว่าจะใช้มาตาส่วน1ต่อ2 0 0แสนในการแถลงออกไปให้กับชาวเขมรรับทราบกัรรวมหนึ่งฝ่ายที่เราเนี่ยบอกว่ากรอบการเจรจาครับอยู่ภายใต้ค,คณะ G b c ฝ่ายของมั่นคงแต่เขมรก็อ้างถึง JBC ฝ่ายการทูตคือคําแถลงของฮุนมาเน็ตครับก็มีลักษณะเหมือนสื่อสารภายในประเทศให้กับเขมรนฟังอย่างเดียวเพื่อคลายแรงกดดันจากสังคมกัมพูชานะครับซึ่งมองว่าตอนนี้อ่อนข้อให้กับไทยเรานะหลังจากมีการรื้อถอนบ้านเดินในบอร์นีบีพาธแล้วไทยยยยเเราก็ัังืนนจุดดิม นะครับว่าไม่รับรองการใช้เป็นที่1ต่อ2แสนที่ฝรั่งเศสจัดทําฝ่ายเดียวและก็ไม่เคยได้รับความเห็นชอบจากไทยในทางกฎหมายระหว่างประเทศซึ่งเอกสารก็ไม่ปรากฏในการลงนาม GBC อย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นการให้ข้อมูลเกินขอบเขตข้อตกลงด้วยจากฝั่งของคเนมเองอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดูท่าแล้วเนี่ยคงไม่จบง่ายๆนะครับเพราะอย่างที่บอก มุนมาเนตครับยังไม่จบเลยนะถแถลงออกมาบอกว่าบิดเบือนแล้วว่าต้องใช้มาตรา1ต่อ2 0 0แสนแต่ว่าสุดท้ายเราก็ไม่ยอมอย่างแน่นอนแต่ถ้าเกิดใช้มาตราส่วน1ต่อ2 0 0แสนนครับพื้นที่เรายึดได้ตอนนี้เนี่ยมันเป็นของเรานะแล้วยังเหนืออีกด้วยแต่ก็จะไปยอมไม่ได้เหมือนกันนะครับ พื้นที่ไหนนี้มีข้อพิพาทเนี่ยต้องเอาคอมเมนต์ออกไปก่อนไม่อย่างนั้นเราจะเสียเปรียบดูแบบนี้นะครับคอมเมนต์มีการเอ,อย่ยออกมาเลยว่าเขาใช้มาตา1ต่อ2 0 0แสนซึ่ง็นมาตาส่วนที่ฝรั่งเศสนั้นจัดตามขึ้นฝ่ายเดียวไทยเราไม่ได้ลงนามด้วยก็เป็นเรื่องที่เราต้องตามกันต่ตนะครับแนวแสดนตอนนี้ก็ยังถือว่าตึงเครียดอยู่นะครับยังไม่มีการสงบเกิดขึ้นก็คงยังเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนเดิมสําหรับพื้นที่บิาพาทระหว่างไทยกับเขมรตอนนี้ก็คงรอตามกันนะครับเอาล่ะในส่วนของทริปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครง่าชมชมชอเรื เกี่ยวกับแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด s u b s ไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจะหนักจะเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าอัปเดตในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งครับ NFS t r e a m i n g ความบันเทิงครบวงจร